เตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ คุณยายพารวยสวดหวยไทยและหวยลาว ไปดูกันเลยจ้า โอเค วันนี้เรามาดูสามสูตรเทียบชนกัน เดี๋ยวนี้เราจะเอาอีกสูตรหนึ่งเป็นหลักของวันที่ 7 นี้เนาะ เรามาดูสามสูตรเทียบชนกัน สูตรแรก สูตรก็ตามนี้เลย ใครอยากได้สูตรก็ตามนี้เลย สูตรแรกได้ 01 01 เข้ามาที่ 10 บน 10 บน สูตรที่สองได้ 4 3 4 5 3 4 5 เข้ามาที่ 10 ล่าง พอสูตรที่สาม สูตรที่สามได้ 8 0 นี่เข้ามาที่หน่วยบน เท่ากับสามสูตรนี้เข้ามา 4 4 9 1 8 ขาดหลักร้อยไป เท่ากับได้สามตัว ทีนี้พองวดที่สอง งวดที่สอง สูตรแรกหลุด สูตรที่สองมาหมดเลย ครบ เพราะว่าเขามาเบิ้ล 6 7 7 แล้วสูตรที่สามได้ 6 นะ เรามีตัวชน แต่ว่าฝั่งนี้เขาหลุดไป ฝั่งนี้เขาหลุดไป พองวดที่สาม อันนี้เขาได้ 1 2 ชนที่หนึ่ง ชนที่หนึ่ง อันนี้เขาก็มา 1 1 2 พอมาสูตรเทียบชนได้ 4 มาหลักร้อยเลย เห็นไหม ถ้าเราจับสามตัว ชนสามได้เท่ากับได้สามตัว สามตัวตรงเลย ตรงโต๊ดก็ได้ ถ้าเราจับไม่ถูก รอบนี้ได้ 2 อันนี้ได้ 5 ฝั่งนี้เขาหลุด ฝั่งนี้หลุด เท่ากับได้เทียบชนสองสูตร เพราะว่าเนี่ยเขามาไม่เหมือนกัน เขามาไม่เหมือนกัน จะประมาณเนี้ย มาอีกงวดหนึ่ง นี่รอบนี้ รอบนี้เขาชนสองสูตร ชนสองสูตรนี้ สูตรนี้ไม่ชน เราก็จับตัวชน เอาตัวชนมา เขาก็มาที่ เนี่ย มา 25 เลย ก็ยังได้สองตัว มารอบนี้นี่ได้ 6 อันนี้ได้ 6 7 8 มานี้ได้ 2 4 2 4 เขาชนแค่ฝั่งทางนี้ชนสองฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่ชน เราจับประกบเลย มาเลย26เนี่ย มางวดที่แล้ว อันนี้ได้23อันนี้ได้567อันนี้ได้24ตัวเดิม เนี่ย ทีนี้รอบนี้เขาชนฝั่งนี้ ชนฝั่งนี้สองสองชนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่ชน แล้วมาจับเขาก็ได้เลย26ได้26ถ้าเรากลับเป็น29ก็ได้สองแต้มเลย26 29ทีนี้เรามาดูรอบนี้กัน รอบนี้ สูตรนี้ได้8 9สูตรนี้ได้7 8 9สูตรนี้ได้0 2จะสังเกตได้ว่ามันชนอยู่2สูตร ชนสูตรนี้ก็คือ8กับ9 8กับ9ชน ฝั่งนี้ไม่ชน เพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวชนมาจับกันเนาะ จับกันเลย ก็จะได้80 82 90 92เรากันไว้ชุดหนึ่งก็คือ89มันชนกัน กันเอาไว้เนาะ เป็นไปได้ก็คือเด่นให้หมดทุกตัว ซื้อให้หมดทั้ง4ชุดนะ ไปกลับด้วยนะจ๊ะ มันมีเด่นบนอยู่ เด่นบนเลยชุดนี้89
Damn
98
monkey.
อันนี้ซื้อกลับไปหน่อยพอดีมันได้เด่นบนมา อันนี้บนนะจ๊ะ บนกันล่าง โอเค ตามนี้นะเพื่อนๆ90ก็ยังหน่วยอยู่ แต่ว่ามันไม่เข้าทุกงวด เข้างวดหลุดงวด แต่งวดนี้มันได้ตามนี้ ก็เลยยังไม่อยากเอามาโชว์10หน่วย เพราะว่ามันเข้าไม่ทุกงวด เพราะเข้างวดหลุดงวด โอเค ตามนี้แคปหน้าจอกันนะจ๊ะ ไปลุ้นกันจ้า